ขับรถสองแถว ส่งแอ๋วเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปี3นิติศาสตร์ ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้น แทบจะขาด ค่าโดยสารคนละบาท อุตส่าห์ประหยัดส่งแอ๋วเรียนราม
ท่านผู้ชมครับเปิดภาพกันด้วยนักร้องลูกทุ่งคนนี้เลยนะครับเชื่อว่าหลายคนนั้นรู้จักกันดีก็คือศรเทพ ศรทองเจ้าของเพลงส่งแอ๋วเรียนรามแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือฝนจางนางหายสองเพลงนี้เป็นเพลงที่โด่งดังมากสำหรับศรเทพ ศรทองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงส่งแอ๋วเรียนรามซึ่งประวัติของศรเทพ ศรทองนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายในอีกส่วนหนึ่งก็คงจะไม่พูดถึงเพราะว่าเกี่ยวกับธุรกิจของเขาที่เขาสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจของเขาแต่มาพูดถึงชีวิตการเป็นนักร้องของศรเทพ ศรทองสักนิดหนึ่งโดยที่ศรเทพ ศรทองนั้นชื่อจริงก็คือศรเทพกองทองมณีโชติเกิดวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2496 นะครับก็เกิดที่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกการศึกษานั้นศรเทพ ศรทองเคยพูดไว้ว่าตัวเองนั้นเรียนน้อยไปหน่อยก็คือจบแค่ชั้นป.4 เท่านั้นที่พิษณุโลกนี่แหละก็พี่น้องก็มี4คนชาย2หญิง2ตัวเองนั้นเป็นคนที่2ส่วนเรื่องเข้ามาเป็นนักร้องนั้นก็ชอบร้องเพลงกันอยู่แล้วก็เป็นนักร้องเชียร์รำวงต่างๆอยู่คณะโพทองเนื้อทิพย์ร้องเพลงเชียร์รำวงตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะครับจนกระทั่งเข้ากรุงเทพก็เข้าไปร้องเพลงอยู่ที่กองดุริยางค์ของสมเด็จพระนเรศวรดนตรีทหารแล้วก็อยากจะดังเหมือนกันอยากจะเป็นนักร้องแรกๆที่ไปก็ไม่มีที่นอนไม่รู้จะนอนที่ไหนก็เลยเข้าค่ายปตอ.ไปนอนอยู่หน้าสถานีปตอ.ตรงนั้นศรเทพบอกว่ามีศาลายงใจยุทธอยู่ก็อาศัยอยู่ที่นั่นแหละช่วยเขาล้างรถบ้างพอเขาเข้ามาจัดรายการก็ไปสมัครคนที่ชื่อเสน่ห์เพชรบูรณ์เขาก็มาฝากอยู่กับวงดนตรีรุ่งนิรันดร์เรียกว่าเข้าไปประกวดร้องเพลงเข้าไปสู่ดาราพยายามทำทุกอย่างน่ะก็มีคุณมนูญมนเทวันนายบรำไพชื่นชมแอดเทวดาแล้วก็ร้อยเอกเผชิญมงคลพันธ์ที่สนับสนุนอยู่แล้วก็เข้าไปอยู่กับวงดนตรีรุ่งนิรันดร์นี่แหละจนกระทั่งสัก 2-3 ปีเนี่ยก็มีเพลงเป็นของตัวเองก็คือเพลงส่งแอ๋วเรียนรามนี่แหละเรียกกันว่าเพลงนี้ทำให้ศรเทพ ศรทองนั้น มีชื่อเสียงขึ้นมาเพราะว่าเป็นเพลงดังเพลงหนึ่งสมัยก่อนนี้เราจะได้ยินเพลงนี้ตลอดเลยขับรถสองแถวส่งแอ๋วเรียนรามปีนี้คนงามเรียนอยู่ปี3นิติศาสตร์เรียกว่าโด่งดังมากๆแล้วทำให้ทุกคนนั้นรู้จักศรเทพศรทองหลังจากนั้นก็มีอีกเพลงหนึ่งคือเพลงฝนจางนางหายก็ถือว่าเป็นเพลงเพราะอีกเพลงหนึ่งของศรเทพศรทองทำให้เขานั้นมีชื่อเสียงด้วยความโด่งดังจากเพลงเหล่านี้ก็เลยทำให้ศรเทพศรทองนั้นสามารถตั้งวงเป็นของตัวเองได้แต่ว่าก่อนที่จะตั้งวงนั้นศรเทพศรทองเนี่ยเคยไปร้องเพลงอยู่วงเพลินพรมแดนเหมือนกันจนกระทั่งมีเพลงเป็นของตัวเองนี่แหละพอโด่งดังขึ้นมาก็เลยตั้งวงเป็นของตัวเองได้แต่ว่าตั้งวงอยู่สักพักหนึ่งก็ต้องบอกว่าพอนานๆเข้าความมีชื่อเสียงนั้นก็ค่อยๆหายไปสุดท้ายแล้วอยู่ประมาณ 5-6 ปีก็เลยยุบวงไปแล้วก็เลยออกมาทำธุรกิจซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับยาแผนโบราณยาสมุนไพรที่มีโรงงานผลิตยาสมุนไพรเป็นของตัวเองตรงนี้ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าคงไม่ลงลึกเกี่ยวกับธุรกิจของศรเทพศรทองแต่กลายเป็นว่าศรเทพศรทองนั้นจับธุรกิจนี้ได้อย่างถูกต้องเลยเพราะว่าธุรกิจของเขาไปได้ด้วยดีกลายเป็นธุรกิจพันล้านภายในไม่กี่ปีเองซึ่งตอนแรกนั้นก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหมายการค้าก็มีการฟ้องร้องกันจนกระทั่งชนะคดีก็เลยทำธุรกิจยาวนานมามีทั้งบ้านมีทั้งโรงงานนับ10ไร่รวมกระทั่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมีโรงถ่ายรายการถ่ายละครถ่ายมิวสิกวิดีโอมีสถานีดาวเทียมสถานีจัดรายการวิทยุที่สำคัญที่สุดเนี่ย คือมีตำหนักเทพแล้วก็พิพิธภัณฑ์สมุนไพรโบราณนับ100ปีอีกด้วยตำหนักเทพนี้ต้องบอกว่าแอดมินเคยเข้าไปเหมือนกันไปที่นั่นแต่ว่าไม่ได้เจอศรเทพศรทองนอกจากมีธุรกิจแล้วเขาก็ยังจัดบริการอยู่ด้วยเป็นนักจัดบริการวิทยุช่วงประมาณ 3 ทุ่มในสมัยนั้นนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็พูดเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของเขาในการดำเนินชีวิตมาแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆยาสมุนไพรต่างๆพวกนี้แอดมินก็คงไม่ต้องลงลึกอะไรมากมายแต่ถือว่าศรเทพศรทองนั้นจับธุรกิจได้อย่างถูกต้องถึงแม้จะมีเรื่องราวมีปัญหาอะไรมากมายแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีซึ่งอดีตของเขานั้นเคยเป็นนักร้องดังที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในสมัยนั้นที่ผ่านมานั้นก็รับร้องเพลงบ้างเป็นบางครั้งในงานสำคัญสำคัญต่างๆนอกจากการร้องเพลงแล้วศรเทพศรทองนั้นก็ยังแสดงภาพยนตร์ด้วยอย่างเช่นเรื่องเพลงรักลูกทุ่ง ซึ่งในภาพนั้นศรเทพ ศรทองร้องเพลงฝนจางนางหายที่ยืนอยู่กลางท้องนาแบบนั้นนะครับด้วยความสามารถของเขาก็ได้รับโล่เกียรติยศจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงในฐานะที่ทำให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับรางวัลพระราชทานเพลงดีเด่นจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในขณะนั้นนะครับในงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยครั้งที่2กับเพลงส่งแอ๋วเรียนรามซึ่งแต่งโดยสถิตพงษ์สถาพรซึ่งเป็นเพลงดังในสมัยก่อนนั้นกับร้องโดยศรเทพ ศรทองนี่แหละปัจจุบันนี้ศรเทพ ศรทองยังมีชีวิตอยู่นะครับที่ข่าวออกมาว่าเสียชีวิตไปแล้วนั้นไม่ใช่ศรเทพ ศรทองนะครับเป็นลูกชายของศรเทพ ศรทองที่เสียชีวิตไปทำให้ศรเทพ ศรทองนั้นเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ศรเทพ ศรทองยังมีชีวิตอยู่ตามปกติกับธุรกิจของเขานะครับใครมีข้อมูลต่างๆสามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้กับเล่าความตามอดีตอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ